สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ศิลปะปีศาจสวรรค์งั้นเหรอนั่นคืออะไรหัวจานจีคิดกับตัวเอง เขาจึงก้มหัวลงและส่ายหัว หญิงสาวขมวดคิ้ว เจ้ายังไม่ได้ฝึกฝนศิลปะปีศาจสวรรค์ด้วยซ้ำแต่เจ้าก็ได้พัฒนาความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเจ้ามาแล้ว เจ้าเป็นอัจฉริยะชัดๆ คนพวกนี้งี่เง่ามาก มันช่างกล้าจริงๆ เจ้ารู้ไหมว่า ถ้าเจ้าโดนเบฮีมอสจับได้ พวกมันอาจจะกินเจ้าทั้งเป็นก็ได้ หัวจานจีกลืนน้ำลายแล้วคิดในใจว่ากินทั้งเป็นเลยงั้นเหรอ โอ้พระเจ้า ลืมมันไปเถอะ ตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่แล้ว ข้าจะช่วยเจ้าเองตามข้ามา ขณะที่เธอพูด หญิงคนนั้นก็ดึงเขาจากนั้นก็เดินไปตามเต็นท์อย่างเงียบๆ ไปทางป้อมปราการของมนุษย์ หัวจานจีรู้สึกดีใจมากและรีบเดินตามเธอไป หลังจากเลี้ยวไปสองสามครั้งก็มาถึงขอบค่าย ขณะนี้การต่อสู้เบื้องหน้าป้อมปราการของมนุษย์ได้เข้าสู่ภาวะที่ร้อนระอุ แสงไฟนับไม่ถ้วนกำลังจราจนและสงครามมหากาพย์ก็โหดร้ายอย่างยิ่ง หญิงสาวพูดเบาๆว่าตอนนี้มีสงครามใหญ่กำลังเกิดขึ้น เจ้าเลือกเวลาที่เหมาะสมในการทำภารกิจ เบเฮมอสมักจะหยาบคายและไม่จริงจังกับการลาดตระเวนมากนัก เดินไปทางซ้ายตามขอบค่าย ข้ามสนามรบจากนั้นหาที่ซ่อน จากนั้นก็ทำตามแผนของเจ้าเอง และรอจนกระทั่งถึงกลางคืน จึงจะข้ามพื้นที่สนามรบ จำไว้ว่าเจ้าต้องรอจนถึงกลางคืนจึงจะข้ามได้ เมื่อทั้งสองฝ่ายเหนื่อยมากแล้วและไม่สามารถที่จะจัดการฝั่งนี้ได้ เมื่อเจ้าไปถึงฝั่งเมืองมนุษย์ ให้ฉีกเสื้อผ้าของเจ้าเล็กน้อยและบอกว่าเจ้าเป็นผู้ลี้ภัยที่ถูกเบฮีมอสจับตัวไปก่อนหน้านี้ พวกเขาไม่ควรจะทำให้สิ่งต่างๆยากลำบากสำหรับเจ้า ขอบคุณพี่สาว หัวจานจีพูดด้วยเสียงต่ำ เมื่อได้ยินเรียกว่าพี่สาว หญิงสาวก็ตกใจและพูดว่า เจ้าและข้าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันดังนั้น มันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะช่วยเหลือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้ายังเด็กมาก เมื่อข้ากลับไปข้าจะถามคนพวกนั้นว่าทำไม พวกเขาถึงปล่อยให้เด็กที่อายุน้อยอย่างเจ้า มาแอบซ่อนอยู่ในโลกมนุษย์ ข้าจะไม่ถามเกี่ยวกับภารกิจของเจ้า แต่เจ้าต้องระมัดระวังตัวให้มากที่สุด นี่เป็นเรื่องของเจ้าแล้ว ขณะที่เธอกำลังพูด เธอก็ยื่นหนังสือเล่มเล็กให้กับหัวจานจี หัวจานจีรับมันโดยไม่รู้ตัว ข้าให้แค่การฝึกฝนเบื้องต้นเท่านั้น ส่วนระดับที่สูงกว่านี้ต้องรอจนกว่าเจ้าจะกลับไปที่เผ่าพันธุ์ แต่ทว่าเมื่อเจ้ายังเด็ก การฝึกฝนเบื้องต้นก็เพียงพอให้เจ้าฝึกฝนได้เป็นเวลานาน จำไว้ว่า หากเจ้าฝึกฝนเบื้องต้นสำเร็จแล้ว และเริ่มแปลงร่างได้ เจ้าต้องระวัง เพราะท้ายสุด เจ้าเป็นเพียงผู้แอบซ่อนตัว ดังนั้นจงระวังไว้เจ้าเข้าใจไหม เมื่อฟังหญิงสาวพูด หัวจานจีก็ก้มหัวลงโดยไม่รู้ตัว เมื่อมองดูหนังสือเล่มเล็กในมือของเขา มีอักษรโบราณขนาดใหญ่สามตัวอยู่บนนั้น ซึ่งเขาสามารถเข้าใจได้ว่ามันคือตัวหนังสือที่เขียนคำว่าศิลปะปีศาจสวรรค์ เสียงอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้ปรากฏมาเป็นเวลานานดังขึ้นอย่างกระทันหัน เจ้าได้รับศิลปะปีศาจสวรรค์เบื้องต้นแล้ว นี่คือหนึ่งในสามของศิลปะปีศาจสวรรค์ ศิลปะปีศาจสวรรค์เป็นเทคนิคการฝึกฝนระดับ เอ เมื่อทำเทคนิคการฝึกฝนเบื้องต้นเสร็จแล้ว เจ้าสามารถแปลงร่างเป็นทูตตกสวรรค์สองปีกได้ นี่เป็นหนึ่งในเทคนิคชั้นยอดในมิติแห่งนี้ เป็นเทคนิคของราชวงศ์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจ การฝึกฝนเทคนิคนี้ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากสายเลือดปีศาจระดับสูง หัวจานจีกระพริบตา ศิลปะการต่อสู้ระดับ เอ งั้นเหรอ นั่นคงจะมีค่ามากใช่ไหม แม้ว่าจะมีเพียงหนึ่งในสามเท่านั้น เอาละไปเองเถอะ ข้ามีธุระต้องทำ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก พี่สาวข้าขอทราบชื่อของท่านได้หรือไม่ หัวจานจีถามอย่างจริงจัง แม้ว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจผิด เขาก็ยังคงรู้สึกขอบคุณมาก ที่อีกฝ่ายมอบวิธีการฝึกฝนอันล้ำค่าดังกล่าวให้กับเขา ปีศาจสาวรังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ข้ามีชื่อว่าโม่หลิง เราจะเจอกันใหม่ถ้าเราโชคดี หัวจานจีเปิดปากและอยากจะพูดว่า พี่สาวท่านจะให้เลือดของท่านแก่ข้าได้ไหม แต่เขาเกรงว่าจะถูกอีกฝ่ายตบ จึงไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้ โม่หลิงโบกมือให้เขาและวินาทีต่อมา เขาก็หายวับไปอย่างเงียบๆ เหมือนกับปีศาจณที่ดาวโต้หลัว พวกเจ้าสองคนแน่ใจแล้วเหรอว่านี่ไม่ใช่รหัสโกงที่เจ้ามอบให้กับจานจี ชายวัยกลางคนพูดอย่างหมดหนทางต่อจอภาพขนาดใหญ่ ชายหนุ่มยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า นิ้วทองอยู่ที่ไหนปล่อยให้เขาเป็นคนธรรมดาและมอบพรสวรรค์ธรรมดาให้เขาเพียงเพื่อฝึกฝนจิตใจของเขานอกจากนี้โลกโต้หลัวนี้ถูกสร้างขึ้นโดยท่าน มันไม่ใช่เกมหรือระบบการฝึกฝนธรรมดามันคือการดำรงอยู่โดยมีมิติโต้หลัวของเราเป็นแกนหลักซึ่งเชื่อมโยงจริงๆกับมิติที่ควบคุมโดยเทพเจ้า แม้ว่าฉากหลายๆฉากจะเป็นแบบจำลองของสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแต่เราไม่สามารถแทรกแซงโดยตรงได้เราสามารถจัดเรียงตามแนวโน้มประวัติศาสตร์ดั้งเดิมของมิติเท่านั้นข้าพูดได้เพียงว่าเด็กคนนี้โชคดีจริงๆดวงเนตรปีศาจสีม่วงสามารถรับรู้ได้ว่าเป็นปีศาจระดับสูงไม่มีอะไรที่เราทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะและพูดว่าท่านพ่อนี่คือร่างที่ได้รับการสืบทอดมาจากข้าจริงๆฮ่าฮ่า ชายวัยกลางคนก็รู้สึกไร้หนทางเช่นกันและพูดว่าปล่อยมันไปเถอะทันใดนั้นก็มีเสียงอิเล็กทรอนิกส์พูดขึ้นว่าภารกิจสำเร็จแล้วการประเมินภารกิจกำลังดำเนินอยู่ เมื่อหัวจานจีไปถึงด้านนอกป้อมปราการของมนุษย์อย่างเงียบๆในยามราตรีการประเมินของเขาก็เสร็จสิ้นลงก่อนที่เขาจะเข้าไปในป้อมปราการในตอนรุ่งสางของวันถัดไป บททดสอบที่หนึ่งในโลกเทพเจ้าแห่งความพิโรธการข้ามค่ายผู้สมัครหัวจานจีข้ามค่ายเบฮิมอสด้วยวิธีที่เป็นไปไม่ได้ที่สุดและมาถึงป้อมปราการมนุษย์เขาใช้เวลา สามสิบชั่วโมง ห้าสิบสองนาที สี่สิบแปดวินาที ระดับ A ถึง B ผู้สมัครหัวจานจีได้รับการยอมรับจากปีศาจระดับสูงซึ่งได้กระตุ้นให้เกิดภารกิจลับชุดหนึ่งเขาได้เข้าสู่ขั้นแรกของการแฝงตัวและได้รับศิลปะปีศาจสวรรค์แล้วระดับของเขาได้รับการพัฒนาแล้วการประเมินนักศึกษาใหม่ขั้นสุดท้ายระดับ A ภารกิจเสร็จสิ้น คะแนนคุณลักษณะพื้นฐานเพิ่มขึ้นสองคะแนนระดับ A ได้รับคะแนนคุณลักษณะพื้นฐานเพิ่มขึ้นสองคะแนน ภารกิจสำเร็จรางวัลคะแนนภารกิจพื้นฐานหนึ่งร้อยคะแนนระดับ A กลางรางวัลเพิ่มขึ้นห้าร้อยคะแนน ภารกิจสำเร็จการทดสอบแรกระดับ A คะแนนคุณลักษณะพื้นฐานพิเศษหนึ่งคะแนนโบนัสพิเศษห้าร้อยคะแนน ฉากตรงหน้าเขาค่อยๆชัดเจนขึ้นและหัวจานจีพบว่าเขาได้กลับมาที่ห้องโลหะสีเงินเดิมและสวมเครื่องแบบโรงเรียนซือไรเคอร์อีกครั้ง เจ้าทำแบบประเมินนักศึกษาใหม่เสร็จเรียบร้อยดีและอันดับของชั้นเรียนของเจ้าก็ดีขึ้นแล้วมอบหมายให้หัวจานจีไปเรียนในชั้นปีที่หนึ่งของสาขาชิงหลัวโรงเรียนซือไรเคอร์ ลำแสงพุ่งออกมาจากไหล่ขวาและกลายเป็นม่านแสงด้านหน้าของหัวจานจี หัวจานจีนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งสาขาชิงหลัวโรงเรียนซือไรเคอร์อายุสิบสองปีวิญญาณยุทธการต่อสู้ดวงเนตรวิญญาณความแข็งแกร่งระดับเจ็ดความคล่องตัวระดับแปดกายภาพระดับเจ็ดพลังจิตระดับสามการโจมตีระดับเจ็ดการป้องกันห้าบวกสอง คุณสมบัติพื้นฐานที่จะได้รับการจัดสรรห้าประการ โรคมิติโต้หลัวศิลปะปีศาจสวรรค์เบื้องต้น เจ้าสามารถออกไปได้เมื่อกำหนดคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วหมายความว่าอะไรคุณสมบัติพื้นฐานที่ถูกกำหนดนี่คือรางวัลที่ข้าจะได้รับจากการประเมินผลในปีแรกใช่ไหม หัวจานจีมองดูจอแสงตรงหน้าเขาด้วยความประหลาดใจกล่าวอีกในหนึ่งสิ่งที่เขาได้รับในโลกก่อนหน้านี้สามารถนำไปใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงหรือแม้กระทั่งพัฒนาตัวเขาเองได้หรือไม่ ในเวลาเดียวกันเขายังเห็นเครื่องหมายบวกอยู่เบื้องหลังคุณสมบัติพื้นฐานหกประการของเขาด้วย จะเพิ่มอย่างไร หัวจานจีกดเครื่องหมายบวกด้านหลังคำว่าพลังวิญญาณโดยไม่รู้ตัวทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าบริเวณโดยรอบสดใสขึ้นและในช่วงเวลาต่อมาดูเหมือนว่าจะมีความรู้สึกเย็นสบายในสมองของเขาและร่างกายของเขาทั้งหมดรู้สึกโปร่งใสขึ้นและจิตใจของเขาดูเหมือนจะแจ่มใสขึ้น และเบื้องหลังคุณสมบัติทางจิตวิญญาณที่ปรากฏบนหน้าจอแสงนี้ ตัวเลขเดิม สิบเอ็ด ก็กลายเป็น สิบสอง มันสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจได้โดยตรงหรือไม่ โดยไม่รีบเร่งที่จะเพิ่มคะแนนต่อไปหัวจานจีปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาออกมาอย่างรวดเร็วและเริ่มตรวจจับทางจิตวิญญาณในเวลาเดียวกันแน่นอนว่าการตรวจจับทางจิตได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้น แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทดสอบว่าความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเขาเพิ่มขึ้นมากเพียงใดในห้องเล็กๆนี้แต่เขาก็คุ้นเคยกับความสามารถของตัวเองเป็นอย่างดีและมั่นใจอย่างแน่ชัดว่าความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเขาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน นี่มันน่าสนใจ ข้าขอถามได้ไหมว่าคุณสมบัติพื้นฐานของคนธรรมดาเป็นอย่างไร หัวอาจารย์จีถามโดยไม่รู้ตัว เสียงอิเล็กทรอนิกส์ในห้องตอบกลับเขาว่า คุณลักษณะพื้นฐานของคนธรรมดาถูกตั้งค่าไว้ที่สามจุดโดยค่าเริ่มต้น สามจุดงั้นเหรอกล่าวในหนึ่งความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเขาตอนนี้มากกว่าคนธรรมดาทั่วไปถึงสี่เท่ายิ่งกว่านั้นคราวนี้ยังได้รับคะแนนคุณลักษณะพื้นฐานทั้งห้าคะแนนในครั้งเดียวอีกด้วยเขาฝึกสมาธิมาหกปีแล้วและวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาส่วนใหญ่เป็นทางพลังจิตความแข็งแกร่งทางด้านพลังจิตของเขาอยู่ที่สิบเอ็ดซึ่งมากกว่าคนธรรมดาแปดจุดซึ่งหมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วเขาจะได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลังจากฝึกฝนเป็นเวลาหนึ่งปีแน่นอนว่าความเร็วในการฝึกฝนในภายหลังจะต้องเร็วกว่าครั้งก่อน แต่ถึงครานั้นความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ได้รับจากการฝึกฝนมาเป็นเวลาหกปีก็ยังคงมีจำกัดแน่นอนว่าคุณลักษณะพื้นฐานในด้านอื่นๆก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นกันแต่ทว่าจะบอกว่าคะแนนคุณลักษณะทั้งห้าประการที่เขาได้รับนั้นเทียบเท่ากับการฝึกฝนครึ่งปีก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเกินไปใช่หรือไม่ทันใดนั้นหัวใจของหัวจานจีก็เกิดความกระตือรือร้นเล็กน้อยโรงเรียนซือไรเคอร์แตกต่างจริงๆสถานที่ที่เขาเพิ่งจากมาเรียกว่าโลกแห่งพระเจ้าแห่งความพิโรธใช่หรือไม่ หากเขาสามารถไปที่นั่นเพื่อศึกษาและฝึกฝนบ่อยๆเขาจะสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างรวดเร็วใช่หรือไม่ ก่อนที่จะมาที่สาขาชิงหลัวของโรงเรียนซือไรเคอร์จิตใจของหัวจานจีค่อนข้างจะมั่นคงมากเขารู้ว่าระดับของเขาจะต้องอยู่ที่ท้ายรายการที่นี่อย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงไม่มีไอเดียอะไรมากนักเขาเพียงหวังว่าด้วยการทำงานหนักเขาจะสำเร็จการศึกษาจากสถาบันได้สำเร็จในอนาคตแต่ทว่าสิ่งที่เขาเข้าไปในวันนี้ได้เปิดประตูบานใหม่ให้กับเขาทำให้เขาสามารถมองเห็นความหวังหัวจานจีสูดลมหายใจเข้าลึกๆดวงตาของเขาเผยเห็นแววตาที่มุ่งมั่นจากนั้นเขาก็คลิกไปที่เครื่องหมายบวกด้านหลังคุณลักษณะพื้นฐานโดยไม่รังเล เขาคิดสี่ครั้งติดต่อกันและเพิ่มแต้มคุณลักษณะพื้นฐานทั้งหมดที่ได้รับในครั้งนี้ให้กับพลังจิตโดยไม่รังเลหัวจานจีนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งจากสาขาชิงหลัวของโรงเรียนซือไรเคอร์อายุสิบสองปี วิญญาณยุทธการต่อสู้ดวงเนตรวิญญาณความแข็งแกร่งระดับเจ็ดความคล่องตัวระดับแปดกายภาพระดับเจ็ดพลังจิตระดับสิบหกการโจมตีระดับเจ็ดการป้องกันห้าบวกสองคุณสมบัติพื้นฐานที่ได้รับการจัดสรรห้าประการสิ่งที่ได้รับในมิติจำลองโลกโต้หลัวศิลปะปีศาจสวรรค์ระดับเบื้องต้น สมองของเขาแจ่มใสขึ้นราวกับว่าเขาได้รับการตรัสรู้ขึ้นมาทันใด เขามีความรู้สึกคลุมเครือว่าเขาสามารถควบคุมทุกสิ่งรอบตัวเขาได้แม้แต่ในความรู้สึกของเขาดูเหมือนว่าอากาศจะแจ่มใสขึ้นและเขาสามารถแยกแยะบางสิ่งบางอย่างได้อย่างเลือนลางถูกต้องแล้วเขาเลือกที่จะเพิ่มแต้มคุณลักษณะพื้นฐานทั้งหมดที่เขาได้รับครั้งนี้ให้กับพลังจิตเพราะหัวจานจีเข้าใจว่าโรงเรียนซือไรเคอร์พรสวรรค์ของเขาอยู่แค่ระดับ C บวกเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่าเป็นระดับต่ำสุดดังนั้นหากเขาต้องการแข่งขันกับอัจฉริยะเหล่านั้นเขาจะต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วแทนที่จะเพิ่มคะแนนอย่างเท่าๆกันและปล่อยให้ตัวเองเติบโตช้าๆควรมุ่งเน้นจุดแข็งของเขาเพื่อทำให้ข้อได้เปรียบของเขาชัดเจน สิบหก คะแนนของคะแนนพลังจิตแม้ว่าเขาจะไม่ใช่อัจฉริยะแต่ความสามารถทางจิตของเขาก็สามารถเข้าถึงระดับ B ได้ ในขณะเดียวกันเมื่อความแข็งแกร่งทางพลังจิตของเขาดีขึ้นความเข้าใจของเขาก็จะดีขึ้นเช่นกันซึ่งจะช่วยให้เขาเติบโตอย่างแน่นอนเขาจึงตัดสินใจเลือกเช่นนี้ ประตูเหล็กเปิดออกอย่างเงียบๆและการประเมินนักศึกษาใหม่ก็สิ้นสุดลง หัวจานจีถอนหายใจยาวเขาไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่ในที่สุดเขาก็ทำการประเมินนักศึกษาใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วการได้เกรด เอ ในการประเมินผลนักศึกษาใหม่ถือเป็นผลลัพธ์ที่ดีพอสมควรสิ่งนี้ยังเห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงในงานมอบหมายชั้นเรียนของเขาด้วยเขายังรู้สึกว่าพลังจิตของเขาได้รับการพัฒนาพลังวิญญาณของเขาก็ดูเหมือนจะได้รับการพัฒนาด้วยเช่นกันท้ายสุดแล้ววิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาก็คือดวงเนตรวิญญาณและความแข็งแกร่งของดวงเนตรวิญญาณของเขามีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดกับพลังจิตของเขาดังนั้นเมื่อพลังจิตของเขาดีขึ้นพลังวิญญาณของเขาก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ